ก็ต้องขอกล่าวนะอยู่กับหนูนะคะนิกกี้เกมซีเช่นเคยค่ะ ก็มาเล่น Death Run Portable ค่ะ ก็ นี่ก็เป็นเสียงของกูเองก็มา <laughs> เริ่มกันเลยครับ โอเค เราจะเข้าของเอเชียนะเพราะเป็นโซนของประเทศไทย โจโจโจ อามนครนายกโจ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  เนสนะรหัส111โอ้โห มึงบอกตรงๆเลยกูก็เข้าสิครับ คือแบบจะล็อกห้องไว้ทำไมครับถึงในเมื่อ บอกรหัสนี้ครับ โอ้ มินนะคะอีอี นะครับมินนะคะอีอีโดครับมินครับโดครับ ดูสิล็อกห้องแต่ละบินเหรอ เอาโดดโดดโดด เฮ้ยโดดดิมินนะคะอีอี โดเซ่ เอือ คือเขามีการทะเลาะถกเถียงกันในนี้ด้วย อย่าตกใจครับเราเป็นแค่คนธรรมดา ที่มาเล่นเกม เย้รู้ ฮ่าฮ่า ดูไปด้วยความใสยังไม่น่าเช็คไหม เออ ฮึฮึ ไม่ เราจะไม่ยอมทำให้นายเสียสละอย่างถูกเปล่า เฮ้อลืมดูครับแต่ก่อนมันจะมี ให้มา โอเค ดูครับ ดูคนที่เก่งกว่าเรานะฮะ ก็ ทำตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคะก็ ดูเขาไว้นะคะ จีจีกุดเก กุดเก มา มันด่ากันทั้งใหญ่ทั้งยาว โดดไปด้วยความสวยเป็นน่าเช็คมา R A R K A R K แล้วเขาก็ G G โดดไม่ได้อะครับไม่รู้มันเป็นไรครับ มันแบบโทรศัพท์ผมเครื่องใหญ่ด้วยไงมันก็ต้องปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มใช่ไหม มันก็ GG ได้อย่างง่ายดายครับ GG เนี่ยไม่ได้แปลว่าอะไรนะมันแปลว่า God Gay นะฮะ มันไม่ได้แปลว่า good game มันแปลว่า God Gay ครับ God Gay พระเจ้าแห่งเกย์ครับ God Gay ถ้า God of Gay คือพระเจ้าแห่งเกย์เลยครับ <laughs> มา เอาเดินสิรอพ่อ คุณตาลิบินเหรอครับ โอ้โห ตุง อ๋อ โอ้ผมนี่ก็อดเกย์เลยถุย โอ้รุดจุด นายกันหายป้าเมื่อกี้ เงอะ เอาครับเอาครับ อ้าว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  พี่ช่วยโปรโมทช่องให้ผมได้ไหม พี่ครับ ผมกำลังเล่นเกมครับ <laughs> เดี๋ยวผมตอบแชทพี่นะพี่เดี๋ยวค่อยว่ากันพี่ มา จีจีก็เก้ โจะโจะโจะ ว้า ดูดอดงอดอย โดดไม่ได้ครับไม่รู้เป็นไร ไม่เป็นไร อยากได้แมปอื่นแมปนี้ไม่ให้ชอบเลย ไม่ชอบเพราะกูกากเขาเปลี่ยนแมปแล้วไม่รู้แบบอะไรARK โกโก้ลงมาเร็วโกโก้ โกโก้นี่ชื่อแมวผมนะ อ๋อแพรครับคุณแพรทำไมไม่ไปล่ะครับคุณแพร บอลเพื่อนแพรแสดงว่ามาด้วยกันนะฮะ โจ๊ะโจ๊ะ พ่องมึงตายใช่พ่อกูตาย โจ๊ะโจ๊ะผมก๊อปเองครับก๊อปไปเลยก๊อปไปเลยเราเชื่อใจนาย คุณก๊อปครับไปสิครับเขากดกันหมดแล้วละครับ ไอ้สุด ตายแน่ๆเดดอยู่ได แม่งมึงตาย ถึงขนาดเอาพ่องกับแม่งมาเล่นเลยเหรอครับ ด่านลาวาเพา ผมชอบด่านนี้มากเลย ดูดูดูโดดูโดอ่านว่าอะไร ดูเดาอ่านว่าดูเดามั้ง จีจีก็เจไปไปไปจะสลับเพื่อข้า นั่นแหละ ผมก็ได้ดูด <laughs> อุกะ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  อุกะอุกะ อุกะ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  อุกะอุกะอุกะเงอะ มาจิมาจิ มาจิมาจิ อ้าว คือ what the fuck กูกวนตีนใคร กูไม่ผิด ผมเป็นแค่คนหล่อที่เดินผ่านมา เราจะจำการเสียสละคนได้ ทำใจแป๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย อือหือ วิ่งโลโบตะลิมิเหรอ วิ่งนี่ครับ อ้าวกูแหลกเหรอวะ คือผมกวนตีนเขาเหรอหรือว่าอะไร หรือว่าเขารักคนอื่นเขาไม่ถามผมหรอกมั้ง นะ ผมเป็นคนดีจะตาย คือมึงโง่หรือมึงโง่ ก็เห็นอยู่ว่าเขาเหยียบนี้ไปได้ก็ไปอันนี้กับเขาสิครับ ไปเลยนั่นแหละ อันนี้ไปได้อยู่แล้ว เฮ้ยโจ๊ะโจ๊ะงา โจ๊ะ เฮ้ยโอ้โห เกือบได้แล้ว ไอ้รุดตึด ไอ้รุดไอ้รุด ลงไปเลยรอพระแสงของคุณสารมินให้เหรอครับ มองเลยมองคนกากเอาด่ากูทำเพื่อ ด่ากูทำเพื่ออะไร กูผิดอะไร กูผิดอะไร คือ กูผิดอะไรครับผมใช้ชื่อนี้แล้วผมผิดมากเลยเหรอครับ คือผมใช้ชื่อนะครับชื่อว่ามองไรคือแบบผม ไปแบบชนะหลายรอบไง แล้วแบบ ในชอบด่าผมแบบเหมือนมีคนเอาชื่อผมไปใช้แบบเกรียนนะฮะ เหมือนมีคนแบบเอาชื่อมองไรของผมเนี่ยไปแบบเกรียน ไปเกรียนใคร ฮะ มินนะคะอีอีไปเลยครับมินนะคะอีอี มึงไปอีอีไกลๆนะคะมิน เอาเลย เมื่อไหร่จะจบล่ะคะก็รอนานแล้วนะคะ จบแล้วค่ะ โอ้โหเสียงหล่อ มันเสียงตุ๊ดชัดๆเลยอ๋อ ด่านนี้ไม่ค่อยชอบเลย กูอายุ800 ปีเฮียกราบ ยาวๆไปยาวไป ก็เลยกูจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ARK ARK เฮ้ย ARK โอเค ครับต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย